จ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง มาและจ้า มาและจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้อง ไปเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องหยังตามสุกัญญามาเบิ่งเลยจ้า จ้าพี่น้องคือเก่าเลยจ้าสุกัญญาอยากเฮ็ดอยากกินเนาะจ้าง่ายๆสไตล์สุกัญญาเนาะจ้าจ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาอยากกินข้าวเหนียวเนาะจ้าแต่ว่าสุกัญญาบ่มีหวดบ่มีมวยเนาะจ้าเนาะสุกัญญาก็เลยสิพาพี่น้อง มาเรียนรู้ฮู้นำกันกับสุกัญญา วิธีหุงข้าวเหนียว อ่าบ่แฉะแล้วก็บ่ดิบแต่ใช้เวลาหน่อยนะจ้ะเนาะไปเบิ่งเลยจ้า สุกัญญาสิหุง หุงข้าวเหนียวภายในสิบนาทีเสร็จได้จ้าพี่น้อง จ้า ตามมาเบิ่งเลยจ้าว่าสุกัญญาเฮ็ดจังไดแน่เนาะจ้า ตามมาเลยจ้า สุกัญญาสิเปิดไฟ ที่แรกที่แรกนะสุกัญญาเปิดไฟแห้งก่อนได้จ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะที่แรกสุกัญญาสิเปิดไฟแห้งก่อน สุกัญญาเปิด เปิดไฟอยู่ที่เจ็ดจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเลยจ้ะว่าสิใช้เวลาจักนาทีนะจ้ะพี่น้อง กับการหุงข้าวของสุกัญญา น้ำเพราะว่าเขาแช่ข้าวไว้แล้วนะจ้ะน้ำบ่ต้องหลายจ้ะ ปิ่มปิ่ม อยู่ต่างประเทศบ่มีหม้อบ่มีหวดนึ่งข้าวนะจ๊ะเนาะเขาก็ได้กินข้าวเหนียว วันนี้สุกัญญาอยากกินข้าวเหนียวกับลาบไก่จ้ะพี่น้อง สุกัญญาก็สิพาพี่น้องมาหุงข้าวเหนียวนะจ๊ะใช้เวลาบ่โดนแล้วหลังจากนั้นสุกัญญาก็สิอั่นพาพี่น้องมา เฮ็ดลาบไก่กับสุกัญญาเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง สุกัญญาหุงไปได้แค่ สองนาทีนะจ๊ะพอมันเดือดแล้วสุกัญญาก็สิหรี่ไฟลงแค่เป็นถ้าก็ปิดฝาถิ้มไว้เลยจ้ะ
Eccomi. Fino a Bergamo. Fino a Bergamo. Ah, quindi ho capito, non è provincia.
จ้าเห็นบ่จ้าพี่น้อง
Che ti alzi alla mattina che oggi comportati
สุกัญญาหุงไป ตอนอ่าตอนเจ็ดนาทีจ้า
da camionisti che sono, insomma.
เจ็ด นาที แปดนาทีเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตอนนี้ได้ห้านาทีแล้วพี่น้องเห็นบ่จ้า วันนี้เขาก็มากลับ กลับเข่าเหนียวเขาจ้ะกลับด้านมันเห็นบ่จ้ะบ่แฉะบ่หยังนี่พี่น้องใช้เวลา
Sì,
ใช้เวลาแป๊บเดียวอย่างห้านาที ห้า นาทีที่แรกก็เอาไฟเอาไฟแห้งก่อนนะจ๊ะเนาะ
sì, sì.
เอาไฟแห้งพอมันเดือดปุ๊บเดือดปุ๊บแล้วเขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนไฟให้อันอ่อนลงเนาะจ้ะเห็นบ่จ้ะ
Le foto, scusa, non l'ho mica capito io, cioè come le possono, possono fare per strada, le potrebbero fare,
ซิมเบิ่งแล้วพี่ น้อง อืม วันนี้เราก็ปิด ไว้อีก
possiamo fare noi per loro, anzi, facendole noi so cosa gli do,
จ้ะแต่ว่าไฟไฟอ่อนนะจ้ะ ดมไป
eh, però è inutile, no?
อยู่กรุงเทพก็เฮ็ดได้นะจ้ะพี่น้องถ้าพี่น้องบ่มี
Che tutto va là, no?
หวดมีมวยเนาะ
Ma noi non compriamo niente, no, ma io guardi, non,
จ้ะพี่น้อง พี่น้องมีอันแค่กระทะเทฟลอนแบบของสุกัญญาเนี่ย
non le stiamo vendendo nulla, forse non, ha, non, non riusciva a entrare nel concetto, hai capito?
เนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่เทฟลอนมันก็ สิอัน
Guardi che non è per vendere, è un mio amico, un mio caro amico che si occupa di modellismo e vorrebbe
มันก็สิติดหม้อ เฮาจ้ะพี่น้อง เฮาแช่ข้าวไว้แล้วเฮาก็อันเอากระทะเทฟลอนมาหุงก็ได้จ้ะ
fare, riprodurre il vostro camion, eccetera, visto che c'ha dei colori particolari, eccetera,
เอาแค่น้ำอ่า ท่วมข้าว จั่งที่สุกัญญาให้ เบิ่งเนาะจ้ะเนาะบ่ให้อัน
con vetro nuovo, no?
บ่ให้น้ำ
Perché il vetro conoscete, come vedi col nuovo,
หลาย เอาปิ่มๆให้แค่
niente, no?
ข้าวเฮาที่เฮา แช่ไว้จมน้ำจ้ะเฮาก็
No, no, no,
แช่ข้าวไว้คือจั่งอัน
niente, niente. E poi non ho capito, scusi, eh.
คือจั่งเฮา อันอัน
E allora prenda quelle che ci sono in internet, ma guardi che in internet ci sono,
สินึ่งข้าวเฮาแหละจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่ใช้วิธี การนึ่ง พอนึ่ง อย่างน้อยก็ปา
che si vedono tra le altre cose anche le targhe, però sono riprese eh, di obliquo.
เข้าไปครึ่งชั่วโมงพุ่นเด้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็ยี่สิบนาทีพุ่นน่ะอันนี้สุกัญญาหุงประหยัดไฟพร้อมจ้ะพี่น้อง
È vero,
ปิดไว้นี่สุกแล้วนะจ้ะ
è vero, è vero, un, un po' più da vicino solo la, la motrice in maniera da vedere alcuni dettagli, è chiaro. No, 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 poi non... Oh, la miseria,
เห็นบ่จ้ะพี่น้องเม็ดข้าว
guarda, mi spiace, non pensavo di allarmare, non, non,
บ่ดิบ
non è niente di,
บ่แฉะ
<clears throat> di problematico, ho detto, era solo delle foto per riprodurre un modellino in scala. No, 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 non rilasciamo nessuna foto, mi dispiace. Che la trovi su internet, non mi ricordo come si chiama, che tu, l'altro,
จ้าพี่น้องเห็นบ่จ้า
tu ad esempio, eh, non so io, hai bisogno di un pezzo che non trovi, ti serve in alluminio, per dirti,
ข้าวสุกัญญาก็สุกแล้วจ้ะ สุกัญญาหุงแค่สิบ นาที นะจ้ะพี่น้อง
loro te lo fanno, loro te lo, non costa molto, eh. Certo, eh, non è che ti fanno pagare
เอามาใส่ข้าวเลยจ้ะพี่น้อง
eh, dieci centesimi, però uno se magari vuole quantità, non è che devi dirgli, ah, voglio venti pezzi di quello, no, assolutamente, fanno anche il pezzo singolo,
น้อง เสร็จแล้ว จ้า ปิดไฟได้เลยจ้ะพี่น้อง
eh, eccetera.
เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง
A sentire, su, a sentire.
จ้าพี่น้อง เป็นยังไงเนี่ยจ้าหลังจากที่สุกัญญาพาพี่น้อง หุงข้าวเหนียวแล้วนะจ้าหุงภายในสิบนาทีก็ได้กินแล้วนะจ้าพี่น้อง กินฮ้อนๆนะจ้ากินกับอ่าลาบไก่นะจ้าเนาะอ่าสุกัญญาสิเฮ็ดลาบไก่มื้อนี้สุกัญญาก็เลยอยากกินข้าวเหนียวกับลาบไก่จ้าพี่น้อง <laughs> ยากบ่ยากนะจ้าพี่น้องอ่าหุงข้าวเหนียวก็ได้แช่น้ำคือจังที่สุกัญญาพาพี่น้องเฮ็ดอ่าพี่น้องเบิ่งอันน้ำสุกัญญานะจ้าเนาะแช่ข้าวเหนียวไว้นะจ๊ะสุกัญญาแช่ไว้แต่มื้อเช้านี่ก่อนไปโรงเรียนนะจ๊ะเนาะพอกลับมาตอนบ่ายโมงสุกัญญาก็มามันมันหนึ่งเขามามาล้างข้าวออกนะจ๊ะมาล้างข้าวออกแล้วสุกัญญาเอามาหุงนะจ๊ะหุงในหม้อหม้อหม้อนี่แหละหม้อเทปเทฟลอนนี่นะจ๊ะเนาะหุงแค่อ่าจังที่อันนี้เนาะสุกัญญาสรุปให้อันนะจ๊ะเนาะผู้ใดบ่มีหม้อหุงข้าวบ่มีหม้อนึ่งข้าวนะจ๊ะอยู่ต่างประเทศเฮาเนาะจ๊ะไปใส่หรือว่าอยู่กรุงเทพเฮาถ้าบ่มีอันหวดมีมวยเฮาบ่ได้ไปซื้อมาเนาะจ๊ะเฮาก็หุงแบบสุกัญญานี่ง่ายเลยจ้ะพี่น้อง แช่ข้าวไว้นะจ้ะแช่ข้าวไว้แล้วก็ล้างน้ำออกแล้วก็อันเอามาใส่หม้อเฮาบ่เอาน้ำหลายนะจ๊ะเอาน้ำแค่อ่าข้าวเหนียวนี่ใส่น้ำหน่อยก็ข้าวเจ้าอีกได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่งั้นมันสิแฉะนะจ๊ะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้อ่ามันแข็งไปเฮาก็สามารถเติมน้ำได้อีกหน่อยนึงนะจ๊ะแต่ว่าอย่าคนมาหลายได้จ้ะพี่น้องต้องที่แรกสุกัญญาเปิดให้มันเดือดให้มันเดือดพอมันเดือดแล้วสุกัญญาก็หรี่ไฟลงมาที่ที่ห้าสุกัญญาหรี่ไฟลงมาที่ห้าพอห้าได้อีกสักพักหนึ่งประมาณ ประมาณจากสองสามนาทีจ้ะแล้วสุกัญญาก็หรี่ลงที่สามสามให้มันละอุนะจ๊ะกลับกลับเข่าบัดนี้เฮาอ่ะกลับเข่าคือสุกัญญาเฮ็ดนะจ๊ะกลับเข่าอีกด้านนึงลงไปนะจ๊ะเนาะบัดนี้เฮาก็ปิดฝาถิมไว้จากสามนาทีอีกนะจ๊ะต้มที่แรกไอ้หุงที่แรกนั่นให้มันเดือดนั่นน่ะอ่าไฟไฟนี่นะสุกัญญาเร่งมาที่เจ็ดเจ็ดพอมันเดือดปุ๊บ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 แล้วเฮาก็หรี่ไฟลงที่ห้าสักประมาณอ่าต้มไปที่แรกได้สามนาทีเดือดต่อไปสุกัญญาเอาที่ห้าอีกสองนาทีจ้ะอีกสองนาทีเราสุกัญญากะหรี่ลงที่สามสุกัญญากลับเข่ากลับเข่าไอ้จากข้างข้างหน้าไปลงข้างล่างนะจ๊ะนะกลับที่สุกัญญาให้เบิ่งจ้ะวันนี้สุกัญญาก็ปิดฝาทิ่มไว้จ้ะบัดนี้อีกห้านาทีเนาะจ้ะเพราะนั้นสุกัญญาหุงมาแล้วห้านาทีแล้วนะจ๊ะสุกัญญาจับเวลานะจ๊ะเนาะแล้วสุกัญญาก็ปิดฝาไว้อีกเอาไฟไว้ที่สามแล้วสุกัญญาก็ปิดฝาไว้แบบนั้นอีกห้านาทีพอมาเบิ่งสุกจ้ะบ่ดิบบ่แฉะถ้าเกิดว่าอันอันอันนี้แต่ว่าอย่าใส่น้ำหลายด้วยจ้ะพี่น้องถ้าใส่น้ำหลายแฉะเพราะว่าเขาแช่ข้าวไว้แล้วจ้ะแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวที่เขาบ่แช่น้ำนะเขาก็สิหุงโดนก็นี่แต่ว่ามันต้องเติมน้ำไปอีกนะจ๊ะเนาะกันกันมันดิบนะจ๊ะเนาะแต่ว่าเฮ็ดแบบสุกัญญานะจ๊ะพี่น้องง่ายง่ายจ้ะจ้าวันนี้มาอ่านสุกัญญาพาหุงแล้วก็มาเบิ่งนะจ๊ะว่าคำศัพท์อิตาลีมื้อนี้มีหยังนะจ๊ะกับการหุงข้าวนะจ๊ะหนึ่งจ้ะกะข้าวนะจ๊ะข้าวเหนียวฮ้อนนะจ๊ะกะ riso นะจ๊ะคนอิตาลีเขาเอิ้นว่าข้าวเหนียวฮ้อนเนี่ยคนอิตาลีเขาเอิ้นว่า riso จ้ะสองจะน้ำจ้ะน้ำก็ acqua คนอิตาลีเอิ้น acqua นะจ๊ะสามหม้อนะจ๊ะหม้อ <laughs> ลืมคลิปใดก็ลืมบอกหม้อแต่ก็บอกไปหลายเที่ยแล้วนะจ๊ะหม้อหม้อภาษาอิตาลีเอิ้นว่า pentola pentola นะจ๊ะพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกจ้ะคำศัพท์มื้อนี้ได้สามคำนะจ๊ะเนาะสำหรับหุงข้าวนะจ้าพี่น้องเป็นจังไดจ้าถ้ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Sukanya Channel และรู้ฮู้ไปนำกันเด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามสุกัญญาตั้งแต่ต้นจนจบเด้อจ้าพี่น้องจังใดจังไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะจ้าจ้ามื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้าเจ้าเจ้าเจ้า